มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้จัดแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์เพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงชุดศึกอินทรทิตตอนพรหมมาสตร์การจัดแสดงครั้งนี้จัดขึ้นโดยสำนักวิชาครุศาสตร์และศิลปศาสตร์สาขาวิชาครุศาสตร์วิชาเอกนาฏศิลป์ศึกษาณห้องประชุมใหญ่อาคารไทยบุรีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์โดยมีรองศาสตราจารย์ดรสุรินทร์ไหมศรีกลดรองอธิการบดีและรองศาสตราจารย์ดรสราวุธปาลิโพธรองอธิการบดีและรักษาการแทนคณบดีสำนักวิชาครุศาสตร์และศิลปศาสตร์เป็นประธานในการจัดแสดงการแสดงโขนในครั้งนี้มีความสำคัญในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยและการแสดงถึงความจงรักภักดีต่อทั้งสองพระองค์เป็นการแสดงถึงความสามัคคีของอาจารย์และนักศึกษาจากวิชาเอกนาฏศิลป์ศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ในการร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่าและความหมายอย่างยิ่งผู้เข้าชมงานต่างให้ความสนใจและชื่นชมกับการแสดงที่มีความละเอียดและสวยงามทั้งท่ารำเครื่องแต่งกายและดนตรีประกอบที่สร้างบรรยากาศให้กับการแสดงอย่างดีเยี่ยมสำนักวิชาครุศาสตร์และศิลปศาสตร์สาขาวิชาครุศาสตร์วิชาเอกนาฏศิลป์ศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นหนึ่งในสาขาวิชาที่มุ่งเน้นการพัฒนาความรู้และทักษะด้านการสอนนาฏศิลป์รวมถึงการอนุรักษ์และส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทยโดยนักศึกษาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีและปฏิบัติการนาฏศิลป์การสร้างสรรค์ผลงานการแสดงการวิจัยด้านศิลปะการแสดงนอกจากนี้สำนักวิชาครุศาสตร์และศิลปศาสตร์มีการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อให้นักศึกษาได้พัฒนาทักษะการสอนและการแสดงที่มีคุณภาพตลอดจนการมีส่วนร่วมในการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมในชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืน